เอาสวัสดีกันในคลิปนะครับสำหรับ ต่อจากคลิปรถเกี่ยว คูโบต้า DC 105X ครับผม มาดู เจ้าเทรลเลอร์คันนี้หน่อยครับผม โอ้โห เทรลเลอร์แบบนี้นี่ผมไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นที่ไหนครับผม คุณพ่อผู้ใหญ่นี่จัดมาจากไหนครับนี่
สั่งพิเศษเลยครับ
สั่งพิเศษจริงๆแหละผมไม่ค่อยเห็นเลยนะแบบนี้นะ
อันนี้ทำพิเศษเลยไปสั่งเขาให้ทำ
โอ้สั่งทำมาบ่
ครับสั่งทำเพราะว่า หาแถวแถวตลาดไม่มีหรอ
แถวตลาดไม่มีแน่นอนเลยแหละแบบนี้โอ้โหเหมือนรถพ่วงเลย
สั่งตัดเอาแต่รถพ่วงมาเลยนะ
เอาจากรถพ่วงมาเลยครับเนี่ยดูไปแล้วเนี่ย โอ้โห
สามารถเลี้ยวได้
ผมมีระบบเลี้ยวได้ด้วย
ครับมันเป็นไหนรถพ่วง
โอ้มีเอวมีเอว
มีเอว
มีเอวอ่อนด้วยครับเอวไว้แบบนี้สบายเลยไม่ต้องบิด
ครับตรงนี้ก็เลี้ยวได้เลย
เลี้ยววงแคบได้ครับถ้าลักษณะอย่างนี้นะ ตัวนี้ใช้รถแทรกเตอร์ลากได้นะพ่อเนาะ
ใช่รถ แทรกเตอร์ลาก
โอ้นี่ครับ
สั่งทำ
สั่งทำมานะครับ
เพราะถ้าเอาแบบธรรมดามันลากแล้วมันใช้พื้นที่กว้าง
สั่ง ใช่ใช่ใช่
อันนี้ใช้พื้นที่แคบเลี้ยว
โอ้โหนี่ผมเคยใช้มาแล้วครับเทรลเลอร์แบบไอ้ที่ว่า <laughs> เลี้ยวยากเนี่ยแต่แบบนี้แน่นอนเลยครับง่ายตัวนี้
คือสั่งตัดตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ
เห็นไหมชุดล่าง แหนบ
ชุดล่างแหนบ
ใหญ่
นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นเพลาของรถ
เทรลเลอร์เลยท้ายลากเทรลเลอร์เลย
เทรลเลอร์เลย ท้ายลาดเลยเนาะ
ครับ
ฝั่งนู้นก็เป็นแหนบด้วยเนาะ
ครับแหนบหน้าหลังของชุดมันเลยอ่ะทั้งชุดเลย
โอ้โห แล้วน้ำหนักได้กี่ตันครับนี่ถ้ารับน้ำหนัก
ก็
รถเกี่ยวใหญ่ขึ้นได้ไหม
ได้
รุ่นพวกเนี่ยคันนี้เนาะ
นี่ ครับทำเพื่อขึ้นขั้นนี้แหละด้วย
สัก อ๋อคือใช้คันสักนะครับขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห แบบนี้ ตัวนี้กว้างยังไงครับนี่กว้าง
กว้างสี่ เอ้ยอะไรนะ
2 เมตรกว่าบ่ ยาว6 เมตร
ยาว6
ยาว6เนาะ โอ้โหตัวนี้ เอา นี่ครับคือเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยว 105X ครับ แล้วก็ใช้ขึ้นยกตัวใหญ่ด้วยนะครับผม ชิ้นที่2ครับชิ้นที่3ก็คือ เครื่อง แยกเมล็ดข้าวนะครับผม เพิ่งมาวันนี้วันแรกเลย นี่ครับ สวยงามมากครับผมสวยงามมาก ขึ้นรถเกี่ยวใหญ่ได้เนาะแสดงว่าน้ำหนักได้ เกือบ
เป็น10 ตันนะ
เป็น10 ตันนะครับ10 ตัน แบบนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากครับผมนี่ ใช้บรรทุก พืชพันธุ์บรรทุกโอ้
ขึ้นพ่วง8 ล้อ
บรรทุกได้สบายเลย นี่ครับ
ไปสั่งให้เขาทำ เพราะว่า หาซื้อแถวตลาดไม่มี
ไม่มีใช่ไม่มี
แบบนี้ ครับ
อันนี้ไปสั่งทำที่ไหนครับนี่
ที่สตึก
โอ้สตึกเลย
ชุมพลบุรีอ่ะ
อยู่ที่ชุมพลเลยเนาะคันนี้ ดูเหล็กครับผม เหล็ก โอ้ระบบ สะพานระบบอะไรนี่ระบบไฟฟ้าหมดเลยมั้งนี่
ครับ
ไฟฟ้าเลย
เบรกก็ใช้เบรกไฟ มีหม้อลมด้วย
อ๋อ
เบรกทิฟฟี่เลย
ตัวนี้ใช้พ่วงเบรกด้วยบ่
ใช่ครับ มีตัวเบรก ไฟฟ้า
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราไม่มีเบรกเวลาลงที่เนินมันจะอันตราย
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่อ้าวโอ้มันเป็นระบบควบคุมเบรกไฟฟ้า
ใช่ครับใช่
ถ้ารถไถลากก็คือ
ถ้าแตะเบรกปุ๊บตัวนี้ก็จะเบรกด้วยเบรกหน้าหลังทั้งสี่ล้อนี่เลย
เบรกด้วย อ๋อ
คือ
safety เนาะ
safety ไว้ก่อน
ครับ
ถ้าเราไปซื้อ แถวร้านเลยไม่มี
ไม่มี โอ้โห
โดยเฉพาะตัวนี้ก็ตกหลายตังค์เลยนี่
ใช่ใช่ คือเทรลเลอร์นี้ ผมพูดเลยว่าที่มี <laughs> หาดูยากครับแบบนี้นะครับ หาดูยาก เดี๋ยวมาดูครับคาร์ดหน่อย
ดูช่วงแนน หน้าหลัง
โอ้ อันนี้เป็นคัสซีของรถเร็วพ่อนี่
ใช่ใช่
คัสซีบัสเลยมั้งเนี่ยเนาะ
ไม่ของเทรลเลอร์เลยอ่ะ
ของไอของตู้เขาเลยบ่
ตู้เทรลเลอร์เลยตัวนี้ผม ตอนแรกมันใหญ่เนาะขนาดนี้
อ่า
ผมสั่งตัดทิ้ง
ครับ
ก็ตัดความยาวออกขนาดนี้แหละตัวท้ายก็ตัดออก
อืม อืม
ตัวนี้มาล็อกออกล็อกออกแล้วก็ ให้มันต่ำกว่านี้ไงแต่ก่อนมันสูงเนาะ
ครับ อ๋อ
แล้วทำยังไงให้มันต่ำที่สุดน่ะ
ครับ
ดูชุดแนบไหม
นี่ครับ อ๋อนี่มีถังนี่ถังอยู่นี่เนาะ
ครับ
ถังลม
ถังลม
อ๋อแล้วถ้าปั๊มลมยังไงอ่ะมีปั๊มบ่
ตัวนี้มันจะ
มอเตอร์บ่
เขาจะเอามาเสริมอีกยังไม่เสร็จเพราะว่า ผม ต้องการเบิกเงินมา
อ๋อต้อง ครับอ๋ออ๋อ
ดำเนินการก่อน
ก็คือปกติจะมีตัวปั๊มลมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับระบบทิฟฟี่เลย
อืม แหนบ แบบนี้นี่ โอ้ ดูครับ คาน ตัวนี้ก็แหนบเหมือนกันนะ
แหนบ
โอ้โห ตัวนี้ยางอะไรยางแปดครับยางแปด
ยางแปด
<laughs> ถ้าพูดว่าเทรลเลอร์ในยางแปดแท่นเตี้ยครับผม ไม่สูงมากครับพอดีขึ้นสบายเลย นี่ครับ ขึ้นสบาย ตอนนี้นี่ หางใช้ได้ไหมพ่อเนี่ย ขึ้นลงได้เลยเหรอ
ไอ้ ยางน้ำมันรั่ว
อ๋อ
ผมลองดูเมื่อกี้มัน ไม่ทำงาน น่าจะ น้ำมันหมด
ไฮดรอลิกบ่เขาไม่ได้เติมมาบ่
ครับ ตอนเขามาลองดูเมื่อกี้มันพุ่งออกอ่ะ เดี๋ยวให้เขามาเช็คให้ใหม่
อ๋อแสดงว่าน้ำมันมันเกินดิ
น่าจะใช่ พอเปิดมันพุ่งเลย
ครับเหมือนมันยื่นออกแล้วมันพุ่งออกมาใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าน้ำมันตัวนี้มันต้องเว้นช่องว่างให้มันมีเหมือนมีช่วงระบายอ่ะ
มันพุ่งออกจนเยอะเลยแต่นี่กดก็ไม่ทำงาน
อ๋อ ถ้าเป็นของผมมันจะมีตัวปุ่ม safety นะ
นี่ดู ปกติมันไม่มีอะไรอีกหรอกมีแค่นี้เอง นี่มันไม่ทำงานให้
เดี๋ยวก็ให้ เจ้าของเขามาเช็คให้เนาะ
ครับ
นี่ครับนี่คือเทรลเลอร์ครับผม โดยรวมก็ โอเคเลยครับผมนี่
คิดว่า เอาแล้วเอา แบบนี้ไม่มีหรอก
เอาแล้วก็เอาให้ดีนะครับผมเอาให้ดีเนาะ นี่คือเทรลเลอร์ ท้ายลากรถแทรกเตอร์นะครับ ต้องใช้รถรุ่นไหนถึงจะลากได้เนี่ย L50 ลากได้เนาะ มีไฟท้ายมีอะไรพร้อมเลยครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ทางโน้นนะครับควบคุมระบบไฟนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเข้ามาเช็ค เรื่องระบบ สะพานนะครับระบบสะพาน นี่ครับ นี่คือ ส่วนที่สองของโครงการ นาแปลงใหญ่นะครับผม ก็ได้เทรลเลอร์ มาอีกคันนะครับมาอีกคันก็ใช้งานอเนกประสงค์เลยได้เลยครับผม นี่เวลามีงานแห่งานอะไรก็ขึ้นได้เนาะ แต่งเป็นรถ แห่ขบวนอะไรได้ด้วยนะเนี่ย <laughs> งานแห่ประจำอำเภอเนาะ ใช้ได้เลย <laughs> นี่ครับคือ แนวคิดของคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับท่าน คำนึงถึงว่าเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้ให้เยอะๆนะครับ เอามาแล้วก็ให้ใช้ประโยชน์ให้ได้ให้เยอะๆเทรลเลอร์ตัวนี้สุดจัดเลย เดี๋ยวเดือนหน้าก็คงจะได้เห็นการทำงานของทีมงาน รถเกี่ยวข้าวแล้วก็ ทีมงานของคุณพ่อผู้ใหญ่อยู่ที่บ้าน
บัวถนน
บัวถนนนะครับตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็ผมรีวิวคร่าวๆแล้วครับผมสเปคนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็ ติดต่อมานะครับ ช่างทำไหมถ้าสั่ง
ทำ
งบประมาณเท่าไหร่ครับผม
งบก็
ประมาณ
ถ้าไม่มีระบบเบรกนี่ ประมาณอยู่ที่แสนกว่า
โอ้
ถ้าชุดเบรก ตัวนี้จะ200,000 กว่า
200,000 กว่า
ครับถึง300,000
คือตัวนี้เกี่ยวชุดเต็มเนาะ เต็มไหม
ผมว่ายังไม่เต็มเท่าไหร่หรอก
อ๋อก็ต้องมี
ครับตัวนี้มันต้อง นี่ผมไปเร่งเขาไง เลยทำไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่ในใจผมนะ แต่ถ้าจะเอาให้ดีต้อง ให้เขาทำ ใช้เวลานานกว่านี้
ครับ
ทำแค่8 วัน
โอ้ <laughs> 8 วันใช่ใช่ผมว่าถ้าให้เขามีเวลาทำก็อาจจะมีลวดลายมีอะไร
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ไม่มีเวลา
มีลวดลายมีอะไรสวยครับผมแต่ทีนี้ก็คือเรารีบเอามาไว้ใช้นะครับ
คือรีบเพื่อจะส่งงบ
เพื่อส่งงบ
เพราะว่าให้ใช้จ่ายภายใน30 กันยายนนี่
ใช่ใช่เห็นว่างบประมาณก็ต้องรีบรีบ
ครับ ก็เลยว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ
ครับเอ๊ะไม่ใช่ก็ต่อให้อีกไหมนี่
นะ
ต่อ
ต่อ
เห็นก็ต่อให้นะ
ครับ
ต่อโครงการอยู่ <coughs> ปกติมันจะสิ้นกันยานี้
ถ้าใครอยากเล่นท้ายล่างต้องเอาแบบนี้ใช้จะดี
ใช่
เนาะ
ผมแนะนำเลยแบบนี้ แบบนี้คือปลอดภัยครับผม เพราะว่าผมเคยใช้เทรลเลอร์ มาขึ้นรถเกี่ยวครับมัน
ตัวนี้ก็จะไปย่ำที่รถไถ
ใช่ <coughs> เคยใช้เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวพอเวลามันมีปัญหาคือมันกระดก
ใช่
เวลาไปขึ้นเนินขึ้นไรรถไถลากไม่ไปนะ แต่ว่าถ้าตัวนี้นี่จบเลยครับผม เวลาเลี้ยวเวลาอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยแรงบิดจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับ สองเพลาถ้าสองเพลาคู่นี่แรงบิด ไปแน่นอนแหละครับ นี่ครับผม นี่คือ เทรลเลอร์ แจ๋วเลยแจ๋วเลยนะ นี่นิ่มเลยพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> ลักษณะคล้ายๆหัวลากเลยครับ
ก็ตัดเอาจากหัวลากเลย
<laughs> ตัดเอาจากหัวลากมาเลยนะ นี่ครับ
เดินดูตามตลาดไม่มี
ไม่มี มีแต่ที่ชัยภูมิที่ก็ทำใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วตัวนั้นก็85,000นะพ่อ ไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่มีเอวแบบนี้
ไม่มีเอวไม่มีเอวครับแบบเทรลเลอร์ต่ำๆตัวนี้มีเอวครับผม เขาถักเหล็ก หน้าอะไรเนี่ย
หน้าสาม
หน้าสาม
แต่เขาใช้เสียบเอานะเขาไม่ได้เชื่อม
โอ้เสียบเอาเลยเนาะ
เสียบทะลุเลยเจาะทะลุทะลุเสียบยาวเลย
โอเคเลย นี่ครับ เอา ก็คลิปนี้ก็ เอามาให้ชมเทรลเลอร์ครับผมเทรลเลอร์ เดี๋ยวคลิป ที่3ครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมเจ้า เครื่องแยก
คัดเมล็ดพันธุ์ข้าว
เครื่องแยกคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมยังไงเดี๋ยวมาติดตามคลิป ที่3ครับผมเครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าว
ถ้าใครต้องการคัดแยกเมล็ดพันธุ์มาที่นี่ได้เลย
มาที่นี่เลยมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมคลิปนี้